นี่นะครับเป็นห้องสตูดิโอที่ได้มาตรฐานสิมีการประกวดร้องเพลงประกวดคณะตลกนะครับตลกหมอลำทุกคณะประสานผมมาเลยนะครับ
ดูนะห่างนะห่างก็รอรอสวดพร้อม
<laughs> ยังโสดดิ
เออนะห่างสวดพร้อมรอรอ
สวดเด้อ
รอสวดพร้อมเพิ่นเด้ติดต่อมา
สวดสวดพร้อมเด้อสวดได้ปล่อยปันว่าเอ้ยกลางกว่าบ่ได้
เอาแต่
สาวๆคนใดติดต่อได้
เอาแต่ตลกผู้สาว <laughs> หาเรื่องต้องหาเรื่องให้ได้
ครับ
วันนี้เรายังไม่มีเรื่อง
ครับที่ที่นี่คือสตูดิโอนะครับที่ไว้รองรับในการประกวดร้องเพลงแล้วก็ทำโชว์
เออ โชว์
นะครับทำโชว์แล้วก็ทำไลฟ์สดนะครับที่ข้างหลังเนี่ยเป็นจอ แอล อี ดี
เออ
จอ แอล อี ดี นะครับเครื่องเสียง Perfect เนี่ยลง
เนี่ย
ประมาณเกือบห้าล้านนะครับ
โอ้โห
อ่านะครับมูลค่าเกือบห้าล้านบาทดังนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคทั้งบนไฟอะไรต่างๆคือเราครบหมดแล้ว
ดนตรีต้องสวยๆนิดนึงนะ
นะครับพวกดนตรีพวกกีตงกีตาร์พวกกลองอะไรต่างๆเราครบหมดแล้วครับ
เออ
นะครับเหลือแต่นักแสดงอย่างเดียว
เดี๋ยวแต่ผู้สาว
เหลือแต่นักแสดงอย่างเดียวครับทีนี้อันนี้เราไม่ได้เปิดไฟให้ดูนะครับทีนี้สามารถถ่ายทอดนะครับตอนกลางวันได้เพราะว่าที่นี่เป็นเป็นมืดหมดเลยถ้าเราปิดตอนนี้มืดหมดเลยครับนะครับเราย้อมไฟมีควันมูมีพวกไอซ์พวกอะไรต่างๆได้สบายเลย
อืม
สามารถเปิดเป็นเทคได้ในตัวเนี่ย
ครบ
เป็นเทคครับเป็นเหมือนเทคเป็นเป็นผับได้เลย
จัดไปเลย
นะหลังไอ้โควิดเนี่ยก็เป็นผับได้เลยครับอยู่นี่
เอาฝากไปเลยเอฟ
ผับ
ซี ถ้าคนไหน
ย่อมๆเลยฮะ
คนใดมีคณะตลกให้ติดต่อมาเบอร์โทรในห่างนะ
ติดต่อพี่สายัณห์ วันรุ่งเลยนะครับตอนนี้เรากำลังรับสมัครนะฮะรับสมัครทีมงาน
ในห่างโทรล็อกไปได้
ไอ พี เฮาเนี่ยนะครับทีมนักแสดงนักตลกนะครับผู้ที่มีความสามารถก็อยากจะ
นะฮะสวด
เอาความสนุกสนานม่วนซื่นให้พี่น้องเฮาได้ชมกันนะครับเพราะว่าความสามารถที่เฮามีอยู่เนี่ยนะครับ
ให้ดูโคมไฟ
อ่ามันเป็นพรสวรรค์พิเศษที่
โคมไฟสวย
หลายๆท่านนะครับมันบ่มีนะครับเฮาได้มาแสดงออกมาให้พี่น้องเฮาได้ชมกันนะผ่านจอทีวีทางช่องทีวีของเรานะครับ
แล้ว แมน เอา อนุรักษ์
ศิลปวัฒนธรรม
ตลก อ่าอีสาน
ตลกอีสานพร้อม
เออ
ครับ
มาพี่ปล่อยไฟกัน
อ่าครับสร้างความสนุกสนานม่วนซื่นนี่แหละครับสร้างรอยยิ้มให้พี่น้องปองปายเฮาเพราะว่าช่วงนี้มันเครียดเนาะนะครับเครียดจากสถานการณ์โควิดก็ดีเครียดจากสถานการณ์อ่าเรื่องของการบ้านการเมืองเรื่องของการทำมาหาอยากก็ดี
เอาอนุรักษ์เขาไว้ แมน เออ
นะครับมันเครียดแล้วมันก็ต้องนี่แหละครับหา
เราต้องมาคลายเครียดหมองนี้ช่องนี้
มองรีแลกซ์อ่านะครับคลายเครียดนะฮะโมนี
เครื่องเสียงดังทุ่ม เครื่องเสียงดัง
นะครับรับรองว่าสมบูรณ์นะฮะสนุกสนานม่วนซื่นอย่างแน่นอนครับ
เออ
เข้ามานี่ก็คือทุกคนนั่งกินฟรีค่ะ กินน้ำเปล่านะคะ ไม่เกี่ยวอย่างไร
ฟรีครับฟรีฟรี
ฟรีน้ำเปล่าค่ะ
ครับ นะฮะในช่วงถ่ายทำการแสดงแล้วก็ฟรีหมดนะครับ
ขอให้เขามาเบิ่งผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งสดๆถ่ายทำสดๆเข้ามาได้
ครับ ครับ
ยูทูบของ พี่สายัณห์วันรุ่งได้เห็นเลย
เดี๋ยวต้อง วันวันวันไหนที่ที่จะมารวมตัวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ซ้อมสักคืนหนึ่งก่อน
อืม
นะซ้อมสักคืนหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อเห็นบรรยากาศเนาะแล้วเราก็วันต่อไปเราก็ เริ่มทายกันได้เลย นะครับ ว่าวันนี้ทีมนักแสดงอ่านักแสดงของทีมคณะเนี่ยเลนนั่นมาครับ ก็จะมีทีมกล้องทีมกล้องถ่าย นะครับ ถ่ายตัดต่อไปด้วยเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ลงทีวีได้เลย
ของบริษัท
นะครับอ่าสามารถลง
พีเอ็มเอ็ม
แมนครับของพีเอ็ม Marketing World
ดูสีก็สุดยอดเลยนะถ้าเปิดนี่สุดยอดแล้วเนาะ
นะครับแล้วก็ นะครับเป็นแมนครับเป็นโทนโทนนี้หมดเลยนะครับพอปิดพวกนี้ก็มืดไปเลย
ออกโทนไฮโซมากเลย
คือเป็น ห้องได้มาตรฐาน
ครับ เสียงก็ไม่ออกนะพี่
เออ
เสียงก็บออกเสียงก็แจ๋ว
ระบบเครื่องเสียงของเราก็ได้มาตรฐาน
ครับเนี่ย
ห้องห้องนี้ปลอดภัยจากกระสุนอยู่ด้วยนะ
บ่ละ เฮาผู้ใดมีโควิดให้เตรียมตัวไว้เอามาแพร่กัน <laughs>
โอ้ช้างสวยจัง ช้างครึ่งตัวหรือตัวนึง
เครื่องตัวนึงอยู่ทั้งบน หัวอยู่ทั้งพี่หางอยู่ทั้งบน
เอาเอาผู้ละครึ่ง
ครับแม่ครับ ประมาณนี้แหละ
อ่า
ครับ
สุดยอดเลยสุดยอด
เป็นคน เป็นที่ตกแต่งย่านเลยเนี่ย
ห้องทางนี้เป็นห้องรับรองศิลปิน
แล้วแต่ครับมักมาได้ก็เอารถ
เออแล้วแต่หมู่เจ้าสิไปนอนอยู่ไส
นั่นอยากได้เป็นเจ็บ
อ๋อห้องนี้เป็นทำไมมาดูดิ
ศิลปินกับเกียรติกันอยู่ทั้งหมดนี่แหละ
เออ ส่วนมากศิลปินบ่ต้องหาห้องรับรองดอก
ศิลปินก็เบิ่งกันอยู่ทั้งหมด
<laughs> เขาเจ้าเคยอยู่นำร่มไม้อยู่แล้ว เพราะว่าผมเองก็เป็นแบบนั้น ได้สาดผืนหนึ่งก็จบนะ
ไปประกาศได้ไหม
ห้องบันทึกเสียงอีกห้องหนึ่ง
ต้อง control เลย
ดู
ห้อง control ห้อง
ดูจอยดิ เปิดจอยเปิดนี่
โอ้อ่าพร้อมครับพร้อม พร้อมทุกอย่าง
สมัครมาเลยนะจ๊ะ
ครับเฮ็ดเองเนี่ยครับนี่
เออ
เฮ็ดเองพร้อมนะ
ออกแบบเองเฮ็ดเองหมด
นายหางจัดการเองเลยสุดยอดเลย
เฮ็ดเองพร้อม
นายหางออกแบบเองเลย
บริการเองพร้อม
เอามาไหมเฒ่าเอาเก้าอี้มาไหม
ออกแบบเองเลยใช่ไหม
ออกแบบเองครับ
มีมี
มีที่เสียบด้วยนะ
มีที่เสียบ
โอ้มี
มีที่เสียบพร้อมเรียบร้อย
มีสามเสียบคนน่ะโต๊ะหนึ่ง
เนี่ย
อยากเสียบตรงไหนเสียบเลย
เสียบเลย เตรียมรองรับ
เรียบร้อย
ครับไม่ต้องห่วงจวดอย่างเดียวครับ เออจวดเลยอย่างเดียว
เอส
วี ไอ พี เลย สุดยอด
ใช่ตรงนี้มันเป็น พิเศษนิดนึง พิเศษนิดนึง
แต่งได้สวยงามมากเลยนะครับ เราสามารถนั่งเป็นไงพี่
เป็นร้านอาหารได้สบายกว่าเมียน
โอ้ยหมดเท่านั้น
เสียงไม่เมียนเหมือนว่าอยากออกไปใช้หมดเลย สิบสิบสิบหมดเลย
จูบเจ้าเจ้า
ทำไมเฮงเฮง
เอาเอาตลกมาก่อนเนาะ
ตลกมาก่อน
ตลกมาก่อนแล้วก็ประกวดร้องเพลงขั้นต่อไป
ถูกต้องแล้วครับ
ถ้าใครนั่งกินตรงนี้แบตหมดก็เสียบได้เลยอะ
ทีเนี้ย ตลกอ่ะ ตลกผู้ใดลงเพลงได้กันประกวดไปเรื่อยนะ
เออ
จะไปพร้อมกันนะนะ
แม่น
ม่วนดี
อ่า อ่านี่นะครับ อ่า ผมสิลงคลิปนี่ไว้
เสียงที่ชอบที่สุด
ให้ผู้ใด มีทีมตลก อ่า วงตลก วงหมอลำทั่วภาคอีสาน ติดต่อผมมาได้
เบอร์โทร
ศูนย์แปดสี่ สี่สองศูนย์ สองเจ็ดแปดสี่
ข้าแล้วผู้เฒ่าสิจดท่านอยู่หวะ
ศูนย์แปดสี่ สี่สองศูนย์ สองเจ็ดแปดสี่ ตลกเขาหัวเร็ว จำทัน
อ๋อหัวเดียวจำเบอร์โทรว่ะ
ศูนย์แปดสี่ สี่สองศูนย์ สองเจ็ดแปดสี่ บ่แล้วจำไว้ว่ากูเป็นหนี้ไฟแนนซ์ <laughs> สิบ่ได้มานะ
นี่มองนี่มองถือใจเนี่ยบอกเลยได้ป่ะเวลาเขานั่งอยู่ในแบตหมดเขาก็เสียบ
อ่ะทีนี้ให้พี่ยันพูดหน่อยอ่ะ
นะครับ ข้างหลังผมนี่เป็นเวทีเป็นสตูสตูดิโอ มองสิเฮาสิมาถ่ายทำมองนี่ในห้างเพิ่นบอกว่าสิเฮ็ดโครงการอนุรักษ์ วัฒนธรรมฮีตคองประเพณีของอีสาน
เออต้องกำค่อยคือ
บ่ กำกันรูปเอาก็ได้ <laughs> ของอีสานสิมีการประกวดร้องเพลงนำประกวด ฮีตคองประเพณีของอีสานบ้านเฮาหลายๆอย่างหลายๆแนวแล้วก็ ทีมตลกมาก่อนเลยตลกหมอลำทุกคณะนะครับประสานผมมาได้เลย สี่สองศูนย์โอ้ ศูนย์แปดสี่
เอา
สี่สองศูนย์ สองเจ็ดแปดสี่ หลงเบอร์
จะจะเฝ้าไปใส่
ศูนย์แปดสี่ สี่สองศูนย์ สองเจ็ดแปดสี่ ผู้ที่มาคณะแรกนี่ค่ะสิมีพ่อแนบพ่อนิ้งหน่องพ่อ ยายจอยพ่อยายฝ่ายบ่
มันจะมานี่วะ
เปิดประตูมาเลย อาจารย์ใหญ่หนาย่านผู้นี่หลายๆคณะผู้ใด
พ่อนิ่งหน่องนี่มากก่อนมัว
ขึ้นฮอดเจ้าหลาย นะครับบ่ว่าสิเป็นประกวดร้องเพลง ประกวดร้องประกวดลำสิมีหมด เออประกวดป้อยประกวดแซง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มาดูอะไรแปลกๆอันนี้คือถังแก๊สเลยเนี่ย
<laughs> นะครับฝากไว้
แปลก
ติดต่อผมมาเด้อตลกทั่วภาคอีสาน ถ้ามีคุณมีทีม สี่คนห้าคนขึ้นมา ประสานผมมาเลยครับ มองนี้มีค่าใช้จ่ายเล่นดีจ้างตลอดปี <laughs> นะครับ จากบริษัท พี เอ็ม เอ็ม ยังก็
Marketing World
Marketing World โอ้ยเว้าเฮ็ดปากยากไว้ให้ พี เอ็ม เอ็ม มาโลด <laughs> นะครับ เอาไว้สำนีซะก่อนพี่น้อง งานเกิดแล้วตลกเขาบ่ได้ไปร้องไปล่ำหมองใดเขามาหมองนี้มาศูนย์ร่วมหมองนี้พ้อกันอยู่นี่หมดภาคอีสานมวลซืนหัวแซวอยู่นี่ มื้อนี้ผมสายัณห์ วันรุ่งเอาไว้สำนีซะก่อนครับ ขอบคุณหลายๆครับ